เมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 หรือวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เกิดข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับปริญ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เกือบอาทิตย์ หรือว่าถ้านะถึงวันที่ 19 ก็เกือบอาทิตย์นะฮะ6 วันกว่า คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในฐานะเลขาธิการพรรคนิพนธ์ปุญญมณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยฐานะรองหัวหน้าพรรคพร้อมกับรัฐมนตรีของพรรคกรรมการบริหารพรรคร่วมแถลงข่าวกรณีนายปริญอดีตรองหัวหน้าพรรคก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศในหลายกรณีออกมาบอกว่าขอโทษทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรของพรรคในฐานะหัวหน้าพรรคที่มีส่วนสำคัญในการนำพานายปริญเข้าพรรคแต่กระบวนการต้องผ่านการพิจารณาคณะกรรมการบริหารพรรคและการให้ดำรงตำแหน่งต้องผ่านมติที่ประชุมพรรคและยังไม่สามารถทราบคาดการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดใดเกิดขึ้นคุณจุรินทร์พูดอย่างนี้ท่านผู้ชมให้จำคำพูดผมให้แม่นๆในนามหัวหน้าพรรคจะรับผิดชอบร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคความจริงแค่ออกมาขอโทษเนี่ยนะฮะก็ถือว่าสุดๆแล้วเพราะว่าพรรคนี้ไม่เคยรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นแต่ยังมีติ่งไว้หน่อยนะว่าร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคคุณจุรินทร์ครับเมื่อไหร่คุณจะแสดงความเป็นผู้นำที่แท้จริงคุณอ้างบอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรคมีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกแต่คุณก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องเก่าที่นักข่าวถามว่าในคณะกรรมการบริหารพรรคมีการคัดค้านเรื่องนี้ใช่ไหมอย่างเช่นเสียงคัดค้านของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคเก่าคุณบอกว่าเรื่องนี้ไม่พูดถึงเรื่องเก่าไปแล้วไม่เก่าถ้าคุณเล่าให้ประชาชนเขาฟังว่าคุณเสียใจที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่บางคนในคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้คัดค้านเรื่องนี้แต่ผมไม่ฟังเพราะว่าผมไปเชื่อข้อมูลของผมมันจะดูเท่กว่าไม่ใช่เหรอแต่คุณก็ลากเอาคณะกรรมการบริหารพรรคเข้ามาในข้อเท็จจริงคณะกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ก็เป็นคนของคุณเพราะฉะนั้นแล้วงานชิ้นนี้เนี่ยคุณเอาคณะกรรมการบริหารพรรคเข้ามารับผิดชอบด้วยไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบเองคุณต้องประกาศเลยว่าผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคผมขอรับผิดชอบกับการตัดสินใจครั้งนั้นเพราะผมเป็นคนเสนอคุณปริญนี่คุณยังอุตส่าห์พ่วงบอกว่าร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคนี่สะท้อนให้เห็นท่านผู้ชมถึงสันดานเดิมของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยมีใครกล้าแอนอกออกมารับลำพังเรื่องที่เกิดขึ้น6วัน6วันที่ผ่านมานี้ทำไมคุณจุรินทร์ถึงมาพูดวันอังคารที่ผ่านมาผ่านมาแล้ว6วันที่ต้องพูดเพราะว่ารู้ใช่ไหมความกดดันของสังคมมันหนักหนาสาหัสมากเขากลด่าพวกคุณกันเละเทะไปหมดจนกระทั่งพวกคุณไม่รู้จะทำยังไงสิ่งแรกที่คุณพยายามทำในตอนที่มีเรื่องคุณประกาศเลยว่าคุณตัดทิ้งแล้วปริญไม่เกี่ยวข้องกับพวกพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวเสน่ห์จันไรพรรคไม่เกี่ยวพรรคไม่เกี่ยวพรรคไม่เคยทำผิดแต่คุณไม่พูดถึงเรื่องไอ้คนชั่วที่อยู่ในพรรคที่มันมีส่วนร่วมในการสนับสนุนปริญขึ้นมาคุณไม่กล้าพูดคุณไม่แมนถ้าคุณเป็นผู้นำและมีคุณสมบัติผู้นำจริงเนี่ยคุณไม่ต้องลาออกเขาไม่ว่าอะไรคุณหรอกแต่คุณ ออกมาเลยบอกว่าผมในฐานะหัวหน้าพรรคผมในฐานะหัวหน้าพรรคผมยินดีรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวหรอกอย่างมากเขาก็ยุแย่แต่ยุแยงตะแคงรวดแน่จริงต้องลาออกสิเพราะผมรู้คุณไม่ลาออกอยู่แล้วในเมื่อคุณจะไม่ลาออกอยู่แล้วคุณก็พูดสิว่าผมนะหัวหน้าพรรคผมจะรับผิดชอบไม่แต่คุณยังติ่งเอาไว้เลยว่าพวกคุณคือผู้บริหารพรรคต้องร่วมรับผิดชอบพร้อมผมไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคุณก็พูดต่อว่าพรรคจะไม่ปกป้องไม่แทรกแซงใดๆในการบริหารแน่นอนอยู่แล้วคุณต้องพูดอย่างนี้มันไม่พูดไม่ได้แล้วคุณก็เอาละเพิ่มเติมจะต้องมีการแก้ไขต้องมีการตั้งเงื่อนไขในการพิจารณาและคุณก็ประกาศลาออกคนก็ตกใจนึกว่าคุณตกใจและดีใจนึกว่าคุณจะลาออกจากหัวหน้าพรรคไม่ใช่ คุณลาออกจากประธานคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติเอาก็แน่นอนอยู่แล้วคุณไม่ออกก็บังคับให้คุณออกองค์กรสตรีตั้ง19องค์กรเรียกร้องให้คุณลาออกเรื่องนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่อ่านข่าวให้ละเอียดแล้วท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจ 100% เพราะมีผู้สื่อข่าวถามว่าผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์เคยทักท้วงคัดค้านการนำปริญเข้ามาทำงานจะทำให้พรรคเสียหายเพราะมีพฤติกรรมเรื่องชู้สาวผู้ใหญ่คนนั้นคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่คุณไม่รับฟังและสั่งให้เคลียร์ประวัติของปริญก่อนมารับตำแหน่งนั้นๆคุณจุรินทร์ตอบคำถามนี้กับผู้สื่อข่าวว่าไม่ขอตอบและจะไม่เอ่ยย้อนไปถึงเรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็เพราะว่าถ้าย้อนไปแล้วเนี่ยมันผิดที่คุณท่านผู้ชมเห็นหรือยังนี่คือ DNA ของคนในพรรคประชาธิปัตย์ในระดับที่เป็นผู้บริหารพรรคคุณจุรินทร์นี่พูดอย่างเท่เลยไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นหัวหน้าพรรคต่อไปเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหากลาออกไปก็เหมือนการหนีปัญหาและจะไม่ปล่อยปัญหาทิ้งไว้คนรุ่นต่อไปโคตรเท่เลยคุณนี่กับพลเอกประยุทธ์นี่เหมือนกันเลยเรียนโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าหรือมีสายเลือดเดียวกันเป็นพี่น้องกันอาจจะเป็นพี่น้องกันชาติก่อนก็ได้เพราะมีคุณประยุทธ์ออกมาให้กำลังใจคุณแต่ผมจะบอกให้คุณรู้ว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้อย่างน้อยที่สุดแฟนพันธุ์แท้ของรายการนี้เขาบอกว่าที่คุณเท่เนี่ยมันเท่ไม่จริงถ้าจะเท่คุณต้องบอกคุณขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับในความเป็นจริง การลาออกไม่ใช่เป็นการหนีปัญหาแต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบซึ่งผมไม่ได้ตำหนิคุณนะผู้นำบ้านเราเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะคุณคนเดียวนี่คือความมืดบอดของสังคมไทยไงนี่คือความมืดบอดของวุฒิภาวะของผู้นำไทยทุกๆคนที่อยู่ในประเทศนี้ณเวลานี้และก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะตอนนี้คุณปรินคุณจุรินทร์ผมไม่ได้ว่าคุณตอนนี้ทุกคนในอดีตก็เป็นเช่นนี้คุณจุรินทร์รู้สึกเหมือนผมไหมไอ้ผู้นำประเทศเนี่ยทุกยุคทุกสมัยแต่เป็นนำแบบไหนก็ตามเนี่ยขอให้เป็นขึ้นผู้นำแม่งเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะคุณจุรินทร์แม่งไม่เคยกล้ารับผิดชอบเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นความจริงแล้วเนี่ยคุณจุรินทร์และกรรมการบริหารพรรคเนี่ยต้องถูก ตั้งกรรมการตรวจสอบในด้านจริยธรรมเพราะอะไรมาเพราะตรงที่ว่าผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์คัดค้านการนำปริญมาทำงานที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียหายเพราะมีพฤติกรรมเรื่องชู้สาวแต่คุณจุรินทร์ไม่รับฟังและสั่งให้เคลียร์ประวัติของปริญผมรู้ว่าคุณมัลลิกาและพรรคพวกปกป้องคุณชิบหายเลยตอนนี้ถึงกับขุดคุยเอาว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ระดับบริหาร ร่วม มีส่วนเกี่ยวข้องบางคน มีผัวแล้วก็ไปคบชู้กับผู้ชายบางคนบางคนมีเมียแล้วก็ไปคบชู้กับผู้หญิงบางคนมีการถอดเสื้อทิ้งไว้ในรถคือมันเป็นเรื่องฉาวโฉ่ซึ่งมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยท่านผู้ชมครับนอกจากมันสะท้อนถึงความเป็นจูและจิ๋มของพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พูดถึงที่สำคัญท่านผู้ชมแม่งมีอยู่พรรคเดียวให้ตายผม75ปีผ่านมาเยอะแล้วพรรคการเมืองผมไม่เคยเห็นเรื่องไหนเลยที่จะฉาวโฉ่เรื่องนี้ท่านหัวหน้าท่านชวนหลีกภัยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ใหญ่จริงๆในพรรคประชาธิปัตย์ที่ท่านได้มาเป็นประธานสภาครั้งนี้ก็เพราะเหตุผลก็เพราะเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ยอมเข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการตั้งรัฐบาลและนี่คือเงื่อนไขหนึ่งว่าถ้าจะเข้าร่วมด้วยต้องตั้งคุณชวนมาเป็นประธานสภาคุณชวนก็พูดดีท่านบอกในส่วนของพรรคขอให้มั่นใจพรรคประชาธิปัตย์เราไม่ทำอะไรถูกเป็นผิดหรือผิดเป็นถูกและเราไม่บังอาจไปคุกคามเจ้าหน้าที่ขอความมั่นใจได้ผมเชื่อว่าคงเป็นอย่างที่ท่านชวนพูดอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งไปคุกคามเจ้าหน้าที่ก็คงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อมวลชนเนี่ยตาเป็นสับปะรดคงไม่กล้าเสี่ยงอีกต่อไปละนะแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณชวนต้องการปกป้องพรรคต้องการปกป้องสิ่งที่ถูกต้องของพรรคก็น่าที่จะเป็นคนพูดเหมือนกันว่าผมเห็นว่าคุณจุรินทร์ควรจะถูกตรวจสอบทางด้านจริยธรรมเช่นกันแต่ไม่เพราะคุณจุรินทร์เป็นเด็กสร้างของคุณชวนเพราะฉะนั้นแล้วผมฟังคำพูดคุณชวนแล้วก็เข้าหูซ้ายออกหูขวาไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรใหม่